สวัสดีครับทุกคนวันนี้ป๋า พาน้ององุ่นน้องอลิน มาเดินเล่นดูไฟที่ตึก True Digital Park เราไปดูกันว่ามีไฟตรงไหนสวยงามมั่ง มีอะไรสวยงามบ้าง นี่เข้ามา อันนี้ตึก True นี่เขาจะอยู่เชื่อมติดกับ BTS เลยเนาะมีทางเดิน BTS ปุณณวิถี ปุณณวิถีไหนลูกไหนลูกโอ้มีรถไฟฟ้ามาด้วย นี่เป็นสกายวอล์ก เป็นสกายวอล์กเชื่อมต่อ BTS นี่ทางเข้าจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ True Digital Park True Digital Park โอ้ แบบธีมอวกาศเลย นี่เขาจะเขียนว่า The Park of True Happiness ไปดูกัน โอ้ มีกวางเรนเดียร์ กวางเรนเดียร์อะไรคะ ต้นคริสต์มาสอ๋อมีคริสต์มาสด้วยโอ้มีกวางเรนเดียร์นี่ ไปกันเลยโอ้ไหนคะ โอ้ นี่มีอากาศมียานอวกาศข้างบนด้วย โอเค ไปกันเลย ไปค่ะ น้ององุ่นจะโชว์อะไรดูสิน้ององุ่นจะโชว์อะไรโอ้ สวยงามมากครับทุกคนนี่อย่างนี้เลย นี่แม่เลนคะโอ้อะไรอยู่ตัวอะไรเนี่ยโอ้หลุดมาจากอวกาศ หลุดมาจากอวกาศ สวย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 โอ้ น้องหมาเหรอน้องหมาอวกาศเหรอทุกคนนี่มีของเล่นขายด้วยโอ้ เขาเรียกว่าเป็นโมเดลเหรอเป็นโมเดล มีมนุษย์จอมพลังมีฮีโร่เนาะ ฮีโร่ต่างๆนี่ ฮีโร่ต่างๆเหมาะสำหรับเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายขาลูก ดูอะไรเอ่ยดูอะไรเอ่ยอ๋อต้นคริสต์มาสอลินจะโทรต้นคริสต์มาสไหนลูก ว้าว ว้าวอย่างนี้เลยต้นคริสต์มาสสวยมากมีกวางเรนเดียร์ด้วย โหมีซันต้า คุณลุงซันต้านี่คุณลุงซันต้า นั่งอะไรมาเนี่ยนั่ง เครื่องบินมาเลยนี่โอ้โห รุ่นใหม่ครับลุงซันต้ารุ่นใหม่นั่งเครื่องบินเลยไม่ใช่กวางเรนเดียร์แล้วเหรอ ไม่ใช่กวางเรนเดียร์แล้วเหรอ Please do not climb กรุณาอย่าปีนเขาบอกว่ากรุณาอย่าปีนนะคะ ตรงไหนคะ ตรงไหนคะอ๋อตรงนี้มีมินิคริสต์มาสมินิต้นคริสต์มาสอ๋อมีของขวัญด้วย เหรอคะ คุณลุงซันต้า อีกฝั่งหนึ่งนี่ อะไรเอ่ย snowman snowman ไม่ธรรมดาเลย snowman แบบอวกาศเลยเนี่ย เป็น snowman อวกาศเหมือนกับเป็นอะไรที่แบบว่า เขาเรียกว่าเป็นแบบโอ้โหล้ำหน้ามากนี่ True Digital Park The Park of True Happiness โอ้เด็กๆสนุกกันใหญ่เลย สวยงามมากถ้าใครอยู่ใกล้ๆนี่คือมาเดินดูได้เลย
เต็มแบบเต็มคาราเบล
เต็มคาราเบลเลยน้องนุ่นบอกเต็มคาราเบลเลยนี่โอ้ อันนี้ตัวอะไรเอ่ย น้องแมวน้องแมวก็เป็นซันต้าน้องแมวก็มีหมวกด้วยนี่โอ้ มีหมวกซันต้าโอ้น้องอลิน น้องอลินพี่องุ่น เข้าธีมทุกอย่างเข้าธีมหมดเลยโอ้ดูไฟนี่ อันนี้เป็นโดม อันนี้เป็นโดมทุกคน เป็นโดมเดี๋ยวเราเข้าไปดู แบบว่ามันเหมือนมีสะพานแล้วก็มีปลาเนี่ย ต้องเดินบนสะพานโอ้สวยงามมากครับ อ๋อ ระวังตกสะพานนะระวังตกลงไปนะโอ้อย่างนี้เลยโอ้ระวัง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 โอ้ ข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้นี่ เป็นโดมเป็นโดมกันฝนกันแดดได้เลย นี่ไฟหลอดไฟเปลี่ยนสี นี่ครับทุกคน นี่เลย สวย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  ตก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  <laughs> จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ตกหรอกแต่เวลา เราดูเหมือนกับว่ามันเป็นแบบเป็นสะพานแล้วก็มีไอ้นี่ลงไป มีทางเดินลงไปนี่เป็นแบบนี้ครับ มันเป็นภาพสามมิติ นะ มันจะตกจะตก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 นี่เป็นอะไร ตรงนี้ มีกระป๋องสีกระป๋องสีนี่หกลงมา แล้วก็ไหลเป็นลาวาอย่างนี้เลยไหลเป็นลาวาอู้ลงไปข้างล่างนู่นละทุกคนโอ้ ขาลูกว่าไงคะว่าไงคะ ได้ค่ะอ่ะไป แล้วก็เจอของเล่น น้องอลินก็เจอของเล่น เจอของเล่นนี่เขาทำไว้สำหรับเด็กๆทำไว้สำหรับเด็กๆสไลเดอร์ โอเคเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วหยุดพักผ่อนก่อนหยุดเล่นกันก่อนตรงนี้ ไหนเอา น้องอลินพี่องุ่นเอา โอเค โอเคสไลเดอร์ลงมาค่ะทางไหน ทางไหน มาแล้ว โอ้มีลงฝั่งนู้นได้ด้วยเอามาสองคนแข่งกันตู้ตู้ สนุกสนาน สนุกสนาน ฝั่งนี้ไม่มีใครลงเลย ฝั่งนี้ไม่มีคนลงเลยเอามาเลย หนึ่งสองสามตุ้ม เอาพี่องุ่นหนึ่งสองสาม ปุ้ม 101นี่ครับทุกคนน้องอลินเดินลงมาแล้ว นี่โดม นี่ทำอะไรลงมาเดินลงมาเดินลงมาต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 า โอเคถึงแล้ว ไปต่อไปต่อ ใช่ ฝั่งนู้นก็จะมีไฟด้วยประดับไฟสวยมาก นี่ครับทุกคนตรงนี้ก็มีอีกโซนหนึ่งสำหรับเด็กนี่เขาทำไว้ อันนี้โซนด้านล่างโซนด้านหน้านะสำหรับเด็ก นี่มุมสำหรับเด็กมีสไลเดอร์ มีสถานที่ปีนป่าย นี่ให้เด็กเล่น ในโซนด้านหน้า แล้วก็เข้าไปด้านในตรงนู้น น้องลินไปแล้วไม่รอช้า ถอดรองเท้ากระโดดไปเลย นี่
ไปช่วยน้องดู
ส่วนโซนด้านหน้าทางเข้าก็จะเป็นประมาณนี้ประดับไฟ นี่ครับ ประดับไฟสวยงามมาก นี่ ประดับไฟสวยงามมาก โอ้ เข้าไปข้างในอย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลย เดี๋ยวเราพยายามไปเก็บภาพมาให้ดูกันเนาะ โอเค
Skip to my Lou, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my Lou, my darling.
อีกมุมหนึ่งก็จะมีทางเดินทำให้เราเนาะข้างนอกเนี่ยมันจะมีรถวิ่ง เราก็จะดูอันตรายนิดนึงนี่เขามีทำทางเดินให้เรา ทางเดินให้เราแบบนี้ ไม่ต้องกลัวรถนี่มีทางเดินให้ สำหรับคนดูไฟนี่เล่นไฟ นี่ฝั่งนู้นเมื่อกี้ที่เราไปถ่ายรูปกัน นี่ครับ สวยโอ้สวย สวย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  โอเค กับบรรยากาศอากาศแบบเย็นๆ แล้วก็มาเดินดูไฟแบบนี้ ดูที่เขาประดับประดานี่ Love Happiness Merry Christmas Merry Xmas ด้วยนี่ Merry Christmas นี่ครับ โอ้
จะตกลงไปแล้ว
ไปไหนคะ ไปไหนคะ นี่มันเป็นทาง slope นี่มาอยู่ตรงนี้นี่เอง มาอยู่ตรงนี้นี่เอง เขามีอะไรตรงนี้ โอ้เขามีอะไร โอ้มีกระต่าย อย่าไปเคาะอย่าไปเคาะห้ามเคาะนะลูกมีกระต่าย นี่กระต่ายน่ารักมากทุกคน กระต่าย กระต่าย นี่ก็กระต่ายน้องกระต่าย แล้วก็มีน้องแมว มีน้องแมว โอ้ น้องแมวน่ารักมาก
เมื่อกี้มันยิ้มให้หนูด้วย
จริงดิ โอ้มียิ้มด้วย มีแมวยิ้มให้ เอ๊ะ เอ๊ะ มีแมวมอง สงสัยจะได้เป็นดารา เขาบอกถ้ามีแมวมองจะได้เป็นดาราไหมลูก มีแมวมอง โอ้น่ารักอย่าเคาะอย่าเคาะไม่เคาะนะลูก โอ้ได้ได้ได้นะ เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้เขามองพี่องุ่นด้วยมองพี่องุ่นด้วย น้องแมว น้องแมวน่ารักน่ารัก
Shoe fly shoe, flies in the